ถ้ามึงออกเดินทางมึงจะเจอตัวเหี้ยอะไรแปลกประหลาดเยอะเลยเว้ย
ตอนแรกทางมันก็ดีนะทำไมทางมันเริ่มแคบมาเพื่อนเกิดที่อะไรขึ้น
คือตอนนี้กูพยายามหาทรายกูหาทรายไม่เจอ
อ๋อทำไมเหรอ <laughs> เอาไอเนี่ยมึงอุดเหรอ
เออ <laughs> เดี๋ยวมาเผื่อ
โอเค
จนพาไปทางไหน
แบบนึงทำทางกลับไว้หน่อยเดี๋ยวเผื่อตอนหนีอะแม่งเราจะไม่มีที่กลับ
<laughs> เผื่อ <laughs> เผื่อ
กูเห็นละ
มึงเห็นไหมข้างหน้า
มันจะน่ารัก
ไอ้เฮียนี่ก็ NPC เฮียนั่นแน่เลยไอ้
กูว่าโลกเอาไม่
เออถ้ามึงเลี้ยว
ไอ้ฟักทองนั่น
อยู่อ่ะไอ้ใจ จริงนะ
อ๋อกูจะบอกว่า Warden น่ะใช้โล่กันได้นะแต่โล่มึงจะติด
ใจ ใจ
cooldown
ใจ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 กูว่าคราวนี้เราไปไม่ได้วะ
อะไรอะไร อุ้ยเหี้ย
ผมหาทรายไม่เจอ
ได้ยินแล้วเนาะแปล
เป็นเรื่องยังเป็นเรื่องยัง ยังนะใจใจใจมี
อุ้ยเหี้ยตัว
กูบอกว่าทางนี้ไปไม่ได้มันจะเดินไปอีกไอ้เหี้ย
เออตะกี้ไอ้เหี้ยที่เดินไป trigger เสียงเหี้ยนั่นน่ะ ใจนะว่าเดินไม่ได้อะ
เดินได้อยู่แหละแต่ว่าต้องชิป
ต้อง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคเซนเซอร์หายไปแล้วเซนเซอร์อย่าย่อก่อนย่อก่อนย่อก่อน <laughs> มันไม่ได้ไม่มีใครรับประกันเพราะมันมีอันเดียวเองเออ
หมดแล้ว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 
ตามหาทรายในหมู่บ้าน
อย่าปักทอดเยอะนะ ปัก
ขุดเลยปะ
เมื่อกี้ไงอยู่ดีๆมันดักทางออกเราเลยอะ
เฮียมาก็ต้องไปแหละทางนั้นนะไปต่อปะ
เราต้องวิ่งดีแล้วตีไม่ไหวไปสาม
ขุดนะ ขุดนะ
ไปขุดใกล้ๆนี่ดีกว่าดีไหม ทางนี้เลยเหรอโอเค งั้นเดี๋ยวกูขุด shortcut ให้ไอ้เหี้ย
มันจะไม่ขึ้นมาอีกใช่ปะตัวเรียกอะ
มันลามได้
เหรอ
เออเซนเซอร์มันเดี๋ยวมันมีโอกาสเกิดโผล่ เอ้ยมึงยืนตรงนี้ไปก่อนไอเอิร์ธมึงยืนตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวกูเดินเดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่งอะให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
งั้นเรา
เดินมาพ่อมึงตายในลิงเหี้ย
ลิงคิงคองลิงคิงคอง
โอเคกูอยู่นี่ เออเออเนี่ย shortcut เสร็จแล้ว โอเค
นี่มันสตรอเบอรี่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ละมันพริก
พอแล้วพอแล้ว
ผมเจอพริกเลย
ทางนี้กูอุดเลยนะ
ผมมี เรเบร
เอ้ยตรงนี้มีทองนี่
ถ้าตรงนี้เคลียร์ก็เอ้ยเออถ้าตรงนี้เคลียร์เราลงเลยปะลงต่อไหม
นี่ไงทำทางบันไดตรงเนี้ยลงไปต่อเลยไหม
เออ
เนี่ยจากตรงเนี้ย
เนื้อมงคุดแบบนี้
ได้อยู่ ที่อะไรมึงขุดแต่มึงแปะของหน่อยมึงตัวเหี้ยเกิดไม่ชอบอะไร
ไม่ครับมีคนหลอกเกิด
แปะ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 จะได้จำได้ ว่าควรไปทางไหน
<laughs> เออว่ะ เอ้ยนี่กูงงจริงจังนะตกลงเรามาจากตรงนี้หรือว่าจากตรงนี้
กูจำได้แล้วกูจำได้
มึงจำแต่กูไม่
เฉพาะตรงนี้นะ แต่ถ้าตรงอื่นไม่อะถ้ามึงหลงกับกูก็แสดงว่าเราเละเทะเลย
กูจำไม่อยู่กูจำไม่อยู่ไม่เป็นไรกูจำไม่อยู่
หาทรายไม่เจอ
โอเค ครับฮอตแบบ
แค่ทรายที่หายากจังวะ
แม่งเกมนี้ท็อตเป็นสิ่งที่จำเป็นมากแล้วมึงบอกให้กูลง mod ไอ้เหี้ยนั่นไหนเอิร์ธไอ้ที่แม่งต้องจุดท็อตอะ
ท็อตดับเหรอ <laughs>
ก็จุย
ไอ้ที่แม่ง craft torch มาแล้วแม่งต้องจุดอีกรอบอะ
ของกูท็อตดับด้วยนะเว้ยอันนั้นไปลอกอะไรเพื่อน
เว้นล็อกไปละ เว้นล็อกแล้วยืดขึ้นมาอีกหน่อยแล้วเราก็ขุดเป็นทางตรงมาเลยเว้ย เนี่ยตรงนี้สักตรงนี้เลย
ขึ้นมาอีกนิดนึงไหมสักนิดนึง
เอ้ยขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้
เผื่อ มีความว่าเผื่อ อ๋อโอเคพอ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 
พอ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 
พอแล้ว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 มันมาแล้ว
เดี๋ยวเราไม่น่าเจอ Warden ชั้นนี้แล้วมั้ง
ไม่เจอแล้ว
พวกมึงขุดตรงมาทางนี้นะเดี๋ยว
เลยซอสวาเดนแล้ว คิดว่านะ
โอเค ไอ้นี่อันนี้ไอ้เอิร์ธมึงขุดไปฝั่งนี้ขุดไปฝั่งนี้
ตรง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 เออไป
ปิด
เออตรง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 ไปขุดตรงกันไปคนละทางเลยจะได้เจอของจากหลายๆแหล่ง
กูเปลี่ยนโลเปลี่ยนโล
ถ้าพวกมึงอยากรู้เอ้ยอยากไอ้ เรียกว่าอะไร ถ้าพวกมึงอยากรู้ว่าแบบ
ไดมอนด์
diamond
พังแล้ว
มัน
เอามาเอาอีกอันมาปะล่ะ
หนึ่ง chunk มี diamond แค่จุดถึงสองจุดนะ
ไม่กูคราฟมาเท่าไหร่วะ
ถ้าพวกมึงเจอปุ๊บก็เปลี่ยน
คราฟมา
chunk เลย
5 อันอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
กูว่ากูความมันเดียว
อะไรวะ ไอค้อนอะนะ
ขอน
เออ
กูมา 5อัน
กูก็อันเดียวเว้ยไม่ต้องห่วง
กูมา5 อัน
กูทำเหี้ยเนี่ยแย่
เดี๋ยวจะทำ working station แบบนี้
เอ้าก็มันพังง่ายอ่ะ
มึงรู้ไหมค้อนอะเอาตามตรงนะความถึกมันอยู่ที่700อะแม่ง pickaxe ธรรมดาแม่งอยู่ที่250เองเว้ย
มันตีทีละสามไงมันรับแบบมันตีตามบล็อกเหมือนกันอ่ะมันก็เลยดูน้อยไอ้เหี้ย
อู้ diamond เยอะเลย เป็นของกูแล้วเสร็จโจร
เบลอไม่มีหน้าต่าง
ถ้ากูขุดขึ้นไปอ่ะ
โอ้อุปสรรคไอ้เหี้ย
มันเดสมูนว่าจะ
Harvest Moonlight
เวทมูลไม่เป็นไร
เออเออ
เกมเหรอ
เออเกม ไอ้กรพระจันทร์สีฟ้ามาถ้ามึงจะทำเสร็จก็เอาเลย
ไม่ทันละ
เจอเหล็กด้วย
ไม่เจอเหี้ย
โอเค รอบหน้าบัตรมูน
เราต้องการเหล็กแน่
เออเราไม่มีไอ้เนี่ยเราไม่มีไอ้นี่เลย
เออมันขึ้นมาตรงกูดิ
จ้า
เรามาชิบหายฝั่งนี้กัน นี่เออนี่
ทำไม
เดี๋ยวเอานี่ออก
มีอะไรวะ
กูยังหากระจกไม่เจอ
เนี่ยมึงอ่ะไดมอนด์นั้นหันไปก่อนซ้าย
ไอ้อย่าทำบันไดขึ้นอย่างงี้เยอะดิ <laughs> อย่าทำบันไดขึ้นเยอะอย่างงี้เดี๋ยวตอนขึ้นเราขึ้นไม่ถูกที่นะเว้ย
ขอไดมอนด์ตรงนี้ เราซวยอ่ะ
เออ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วปิดด้วย
ได้ กูไม่รู้ว่าตอนนี้ไปไหน
จากประสบการณ์ที่กูทำมาแม่งแค่ทางตรงๆพวกกูยังหลงเลยเฮีย ทำไปหลังๆอะ
ถ้ำแคบ ไม่มีอะไร โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย Harvest Moon มึงเสียงสุดยอดเลยว่ะ กูเจอผีเลยไอ้เหี้ยโอ้โหทำเหี้ยอยู่เนี่ย
Harvest Moon
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ปรัดมูลนะ
ทีก็บัตรมูล
ตรงนี้เราไปไหนแล้วเนี่ย
เออยาก
Harvest Moon มาแต่เออกูไม่ได้ปลูกผักไง
เฮ้ยตรงนี้มีลาวาตรงนี้มีทางลาวา โอ้แล้วตรงนี้มีพ่อมึงด้วย
ใจได้ละ
โอ้
ใจ
เอ้ยนี่มันถ้ำตรงที่เราเดินผ่านมานี่หว่าไอเอิร์ธ
ใช่เหรอ
กูจำได้ลาวาตรงนี้ไอ้เหี้ยมึงตกตายใช่ไหม
ไม่ตายกูไม่ได้กูยังไม่ตายเลย
ไอ้ของมึงตก
อ๋อไอ้ตรงที่เราที่มึงปล่อยไอ้เฮียนยิงกูนะ
เฮ้ยมีไอ้ฟ้าฟ้าไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ
มึงลองโดดไปดิ
ลาปิด
<laughs> กูจำได้ว่ากูเคยเอาธนูยิงมาตรงนี้ด้วย
เป็นน่าจะสนุก น่าจะมันน่าดู
อ๋อ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยเหี้ยถอยถอยถอย
ครับครับครับ
อู้มึงเห็นลูกธนูนั่น ไหม
skeleton skeleton
เราจะสวยกันหมด
เราไปสู่อีกทางได้นะ
โอ้ย
วิ่ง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 เราต่ออย่างงี้ไม่ได้ <laughs> ทางนี้เราต่อไม่ได้แม่ง skeleton ยืนอยู่
มันยิงผาอัดมาใส่กูเลย
คิดแกว่าถ้ามุดลงแบบไอ้เหี้ยหลอดเลือดแยกกันนะแม่งแยกแล้วมัน skeleton เล็งหัวนัดเดียวตายเลย
เฮียจัด
เฮชิวตับผักเคี้ยวไอ้ตายหาคู่เลย
<laughs>
มากูอยู่ไหนกูอยู่ไหนฮัลโหล อ่ะเอากูอยู่ข้างหลังมึงนะ
เฮ้ยน้ำ
เออตีกูหน่อยกูอยู่ข้างหลังมึงตีกูหน่อยกูแหลกมาก
อ๋อโอเคมา
<laughs> เธอไม่ตีเหรอ
คิวกูโง่ไอ้เหี้ย
อัดกูไปเลยไม่ตีเหรอ รอดูอยู่นะเว้ย
ของบัฟมึงมาจากเซเรียเลยนี่หว่า
จะไปฝั่งนั้นเหรอ
เมมิกสปาวเอก
ใช่เพิ่ง
โอเคไม่ห้ามเลย
อัมเบล่าบรา อันนี้ก็ของเซเรีย
ไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วทำไมเราถึงไม่เล่น Terraria
เออเหี้ยไอเอิร์ธปิดน้ำเถอะปิดเถอะปิดเถอะ
อะไร ทำไมมันแหลกเหรอ
ไอ้น้ำตรงนั้นปิดเถอะเปล่า
แดกทอดเหรอ
ฮะ
แดกทอดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจิบน้ำมาแล้วอันหนึ่ง ฝากอุดนะเพราะว่ากูจำได้ว่า mod ที่กูลงมันมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่สิ่งหนึ่งเลย
อะไรวะกูไม่มีไอเนี่ยปิดดิ
มึงระวัง creeper ว่ายน้ำมาหามึงไอ้เหี้ยอะไรเร็วมากเลยมี
มีด้วยเหรอ
creeper แม่งไอ้เหี้ยแม่งมี creeper ประเภทในน้ำด้วย
กูไปเอานี่มา เป็น
เขาเรียกว่าไงนะไอ้ทุ่นระเบิดลอยน้ำ
เออทุ่นระเบิดอะไอ้ตอน
ระเบิด
test เซิร์ฟอะมึงเห็นยังอะ
ไอ้ตัวกลมๆนั่นแม่งว่ายได้ทุ่นระเบิด
กูไม่อยู่ไอ้
เออ
<laughs> น่ากลัว
มึงระวังนะว่ายน้ำในทะเลเยอะมากเลยนะ
ไอ้เหี้ย หน้าตาน้องแม่งโคตร ugly as fuck นะแม่งกับ deadly as fuck จริงๆนะ
<laughs>
ระเบิดแล้วติดพิษด้วยด้วยมึงระวังแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
ก็เลยว่า
มีทุนระเบิด
ทุ่นระเบิดรุ่นใหม่อะไอ้เหี้ยติดพิษด้วย
เออทุ่นระเบิดว่าย ตามมึงได้ด้วย
all new เลย
โคตรน่ากลัว
แล้วนรกมันมีฟาร์มอะไรวะกูไม่ค่อยลืมระวัง
นรกไม่นรก
ไม่รู้ว่ารู้แต่นรกกู
นรก
มีหวาด
เพิ่มมาเยอะมากอะ
ว่า
เออกูเห็นของเฉพาะในนรกด้วยนี่พวกแบบไอ้
แล้วก็มีไอ้ mod
กระดูก Wither อะ
ดาบที่มันต้อง
อ๋อ
กระดูกเลยนะไม่ใช่
Netherite
รู้
กะโหลกนะกระดูกเลย
รู้แล้วรู้แล้วมันมีนี่ด้วยมีของพวก piglin ด้วย
ไม่ไอ้เหี้ยกูพูดให้คนแก่ฟัง
ครับ
อ๋อ
<laughs> ก็ยังก็ไม่รู้จักอยู่ดี
โอเค
นี่ก็ไม่รู้อยู่ดี
ไม่ปกติกระดูกไอกระดูกมันไม่มีกระดูกไอ Wither
ก็ปกติมันไม่มีไงเหี้ยกูถึงพูดให้คนแก่ฟัง
Wither skeleton
คนแก่ก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีไง
เหี้ยคนแก่แม่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
งแก่เกินไปเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยกูโปรไฟล์แม่งเล่นก่อนมี Ender Dragon อีกไอ้เหี้ยคนเนี้ย
อะไรคือ Golderite Ingot วะมันคืออะไรวะ
Golden Ingot
ไอ้
อะไรนะ
เหรอ
เหี้ย
Golderite Ingot Golderite Essence เฮียอะไรนะ
กดว่ากดอะไรนะ สะกด
Golderite
กูฟู
Golderite อ่ะ G O L D E R I T E
G O L D E R อ๋อโกโกเดไลท์เป็นไอ้นี่
เป็น Essence อะ Essence
ไอ essence มันเป็นต้องเรียกอะไรอะมันเป็นของ มันเป็นของไว้อัปเกรด Netherite อีกทีนึงเอาไว้เหี้ยไว้ late game นู่นเลย
งั้นอีก8 ล้านปีเจอ
ไงถามกูอีกไหมว่า Dragon Breath คืออะไร
อ่ะ เบรอ
<laughs> โลแชร์มังกรเอามาจากไหนอะ
เอามาจากตัวอะไรอ่ะ
แล้วเกมนี้มึงมันมีมังกรมาจากไหนฮะ
มีกี่ตัวกันเชียวว่ามังกรอ่ะ
เออกูจะบอกว่าอันนี้มันของ
เฮ้ยไอ้ใจกูเจอของดี
Fiery
วานิลาด้วยนะเว้ยเนี่ย
ไอ้ใจกูเจอของดี
ไอเนี่ยมันจะมีไอ Fiery Tear ไอ Fiery Fire F I E R อ่ะ F I E R Y อ่ะ
แป๊บนึง
Fiery
โอ้
Sword
ไปแล้วไปแล้ว
สเวนเจอร์เดี๋ยว
Scavenger Phase 1
ไป
What fuck
คืออะไร
อะไร
แล้วไปแล้วกูเจอ
ไอเอิร์ธ
มันคืออะไร
ของดี
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มันคืออะไร
โอ้สะดุ้งเลยกูสะดุ้งเลย
มึงอยู่ไหนไอเอิร์ธมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
คาเวนเจอร์
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวเดินไป
ไม่ต้องเอามาหากู
เดินไป
เพื่อนกูไปไหนละ
อยู่ข้างบนเหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
บอกพี่ล้นเนี่ย
อ๋อ
ไอตรงที่มึงบอกว่ามึงได้ยินเสียงฮ่อฮ่าอะไรนะปะ
มามันเพิ่ง spawn เพิ่ง spawn
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มัน spawn trigger ตาม player มึงกลับมาที่ที่กูเดินไปจะได้ปะที่อุดน้ำอ่ะ
ตรงไหนวะ
ตรงไหนวะ
ที่อุดน้ำที่อุดน้ำล่าสุดอ่ะ
อ๋อผมบนนั้นนะ
อ๋อ
เออเดี๋ยวกูทำทางให้แป๊บนึงเดี๋ยวค่อนข้าง
ไปฆ่ามันไหม
ไปปะล่ะไปดิไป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 
เออ
แต่มันจะไม่ progress ตอนไอ้บุ๊กไม่อยู่เหรอ
อาจจะล้างบางนะ
แต่ว่ามันเกิดแล้วอ่ะให้ทำไง
ไม่รู้ ก็ปล่อยไว้ไหม
จริงเหรอ
เดี๋ยวมันก็despawn ไปเองตามธรรมชาติไอ้เหี้ย
จะรอปะล่ะหรือว่าเอาเลย
เอา
มันจะมาอีกทีไหมเดี๋ยวมันไม่มาแล้ว
ตอนนี้ มัน
ไม่รู้
เนี่ยหายไปละมัน progress ตามไอ้นี่มันต้องให้ player ไป trigger
เฮ้ยมี Amber Turd ด้วย
ยังไงมันต้องกลับมา
ไป
Amber Turd ไหม
เดินดูก่อนไหม
ของโฟนเฟนนั้น ถ้าเป็นของ
เดิน
นี่กูต้องใช้ม็อบ
mod นี้อย่าถามกูอะไรทั้งสิ้นนะกูไม่รู้ทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ย mod นี้เพิ่ง
เรา
นี่กู
ลงมา
ต้องเดินไปทีเซอร์กันเว้ยไอ้ใจ
ต้องใช้ม็อบอย่างมึง
ไหนไหน
ทางอาจจะ
อี
โอ้ยแค่นี้แหละ
เสียงด้วย
เออขอบคุณมากมึงมีไงกูไม่มีกูไม่ได้เอามา
เย
มีสุดยอดปลาหมึกอยู่ข้างล่างเลยระวังสุดยอดปลาหมึกนะ
่
เดี๋ยววะ
น้องไม่กัดเหรอ
ถึงมันไม่ตีเราไม่กัดไม่กัดน้องน้องน้องใจดีน้องใจ
<laughs> น้องไม่กัด
เออน้องน้อง
เอ้ย
น้องระเบิดเลย
นี่ไอ้ปลาหมึกเนี่ยที่โดนคนด่าพอดีแม่งก็ไปเนี่ยแต่มันก็ไม่ขนาดนั้นอะ
ทำไมดีมสมึมพึม
ลงไปเอาไหมปลาหมึก
ใส่ถังได้ด้วยนี่
เก็บ
Technical fishing บร
เก็บ กูได้ปลาหมึกเข้าถังมาแล้ว
นี่นี่นี่ตามมาหนุ่มๆตามมาคือเวนไอ้เหี้ยอันเนี้ยมันใหญ่มากไอ้เหี้ยมันไม่ได้เล็กเลยเราเผลอทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไหนวะ
ไม่รู้ว่าตามไฟมาเลย
ตรงนี้น้องตรงนี้น้อง น้องมันยังไม่ despawn อ่ะ
อีสเตอร์เอ็ก
เดินมาแล้ว
ไม่ไม่อันนี้ bandit อันนี้ bandit ไม่ใช่ scavenger
คาตานะเวอร์ชันอะไรวะเนี่ยมาสเตอร์คันตานะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกูขอเปลี่ยนเป็นโล่ก่อน นั่นน่ะข้างล่างขวาเห็นปะเดินเข้าไป
ไหนวะ
spawn เลยนะ
อ๋อ เอ้ยของเยอะจะตาย
ขอทำทางให้หนีง่ายๆก่อน
อ้าวไม่ spawn แล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอ้า despawn แล้ว despawn เลยเหรอะ
ไอ้เหี้ยนี่เรื่องขุดทันทีเลยเอาบ้างเอาบ้าง
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็มาขุดกันก่อนนะครับ
บ้านจะทำเสร็จไหมก็ ไม่เลย
อุ้ยไดมอนด์
สวยละไอ้ใจ
อืม
โปรเกรสใหญ่ไอ้เหี้ยสวยละ
งั้นเก็บไว้ก่อนป่ะล่ะเดี๋ยวรอไอ้บุ๊กมา
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเก็บไปเลย
ดูด มันชื่ออะไรอ่ะดูด ใช่ใช่แต่นะไหม หรือว่าอะไรวะ
มีเหล็กด้วย
อุ้ย ไอ้ดาบ
เอ้ยไม่จริง
เราก็เล่นหรอกเหรอ
ดูดอะไรวะคืออะไรวะเอิร์ธ
ดูด skeleton ถือทรัมเป็ตปะ
อุ้ยเหี้ย นี่มันโคตรเหี้ย
ใช่ปะ ใช่ปะมันคืออะไร
ไอ้ตรุมเป็ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงอะอืม
เอ้ย
ใช่ใช่ skeleton ถือทรัมเป็ตปะหรือว่าอะไร
เออ
โคตรหวานเลย
ทำเป็ดแต่ก่อนอะทำเป็ดแต่สมัยเขาเรียกไงตะมีมอะ
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่เก็บมาด้วย <laughs> ได้มาแล้ว เอามาเป่าเล่นแล้วก็โดนมอนไล่ตก ตุ๊ด
บล็อกโอไอรอน
ใครยังมีของไอ้นี่อีกไหม
ดูดดูด
ใครยังมีช่องว่างอีกไหมกูเต็มแล้ว
กูอ้วนแล้วน่ะกำลังเก็บของ
เก็บจนอ้วนกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> กูอวบแล้ว
พุงโตเว้ย
อวบแล้ว กู
เหี้ย
พยายามเก็บเท่าที่ใส่ใน backpack กูได้แล้วก็ใส่ในนี้ด้วย
งั้นเดี๋ยวไปลงถ้ำขุดต่อธรรมดาต่อเถอะเดี๋ยวเราเจออะไรแปลกประหลาดแล้วเดี๋ยวโปเกตพุ่งไม่ได้ มีใครมีไอ้ที่ขุด diamond มาฝากขุดพวกแร่แปลกๆหน่อยดิ
อ่ะได้ ไหนเอ่ย
เดี๋ยวกู
เออ
แร่เอ็ดม่วงๆอ่ะนะ
ขุด
มึงแยกกันเก็บดิตอนนี้ในตัวพวกมึงมีอะไรแล้วบ้างจะได้ไม่ต้องไอ้นี่มันจะได้ไม่เต็มเร็ว
มันห่วงกูมีกระเป๋ากูเก็บได้เรื่อย
กูว่ามีกูว่าเก็บได้เรื่อยอะไรซะ
ๆเออนั่นแหละ
ทำไมเก็บไม่ได้เรื่อยๆมันเต็มแล้วกระเป๋าอ้วนพี
เออผม ก็ถ้าใครเก็บอะไรได้ก็เก็บไปแล้วกันเดี๋ยวก็ไปกองในบ้านอยู่ดีไอ้เหี้ย
ก็จริง
นี่ครับกองอย่างไร้ซึ่งระเบียบครับ
เออไอ้กอ น
Block of Shadow
ไม่ต้องมาอายก่อนเลยสัส
พี่กรณ์ครับจัดของให้พวกกูหน่อยเนาะ
request อย่างหนึ่งเลยคือกูขอทรายก่อนตอนเนี้ย
โคตรเหี้ย
ฮะ
ได้
ได้เลยครับ
ได้เลยแต่แลกกับจัดของใน
ไอ้จริงจังเลยเนี่ยกู
จะไปหาให้
บ้านนั่นหน่อย
เออแต่ตอนนี้กูจริงจังกูหาทรายไม่เจอไง <laughs> ทำบ้านยังไม่เสร็จ
ไอ้
บล็อกโอนักเก็ต
ไม่ทราย
ไอ้ enchant table ยังไม่ต้องขุดนะถ้าไม่มีซิงค์แม่งขุดไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่ะ
ทิวทัศน์เหรอ
เออ
คุณได้นี่คุณได้ไม่ใช่เหรอเพชรอ่ะ
นี่หวดแม่งเลย
ได้
เออ
ลอง
ได้ได้ก็ลอง
ได้ เนี่ย
โอเค
ลองเก็บนักเก็ตไปปะ
งั้นแสดงว่ากูจำผิด
เดี๋ยวเก็บเอง
เอิร์ธ
นักเก็ตอะไรนะฮะ
เวลาเรากินอะไรอ่ะเราก็ต้องเลียให้หมดทุกนิ้วเลยวะ
<laughs>
ไม่เอาน่าเฮีย
ทุกเซนน่ะ
ความอร่อยถึงที่สุดอ่ะ
มันอยู่ที่ทุกเซนเลยอยู่ทุกรายละเอียดอะ
อร่อยทุกอร่อยทุกเซนติเมตร
<laughs>
เอากล่องด้วยไปไหนเฮียเอากล่องกลับบ้านเหรอ เฮียกูถามจริง
<laughs> อยู่แล้วเออแล้ว
กูถามเลย
ไม่ ที่นี่ห้ามเหลือหลักฐาน
ห้าม
แล้วเธอเรากลับบ้านด้วยไอ้เหี้ย
ห้ามให้เขารู้ว่ามีอยู่จริงเหรอ
อุ้ยนี่ก็ไม่มีคนเก็บนี่หว่าเก็บยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวพยายามเก็บเท่าที่เก็บได้แล้ว นี่
ไปแล้วหนีไอ้เนี่ย
โคตรเหี้ยเลยแม่ง
ฮะ
เปิดหน้าเนี่ยเปิดอันนี้ขึ้นมาปุ๊บ frame rate เหลือ10
มึงเป็นที่มึงเป็นคนเดียวนะไอ้เหี้ยคนอื่นไม่เป็น
เลดเนี่ย กูไม่รู้ว่าเป็นอะไรกูกด E ขึ้นมาแม่งแหละ
ทำไมพวกมึงไปเร็วกันจังวะรอแป๊บนึงที
กดชื่อกดวิ่งมา
เบรอ
กูวิ่งมาไอ้เหี้ยเออไปนู่นแล้วมันที่มาพยศเนี่ยกระโดดเงื้องักขึ้นมา
เขียวบ้าไป
กูวางปลาหมึกกูเองไอ้เหี้ยเห็นแม่งกระโดดเข้าไปในรูแล้ว
เอ้ยนี่ไงซุปเปอร์โบทไอ้เหี้ยกูเจอซุปเปอร์โบทแล้ว นี่ใช่ไหมที่มึงโดนไอ้กอนอันนี้แน่ๆเลยไอ้
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่อะดิใช่ใช่ใช่มันจะมีโบสถ์ไอ้
เหี้ย
แบบ
ที่ บทปราสาทอะโบสถ์ปราสาทที่มีต้นไม้อยู่ตรงกลางอะไอ้ที่นั่นเลยอะ
เดี๋ยววะมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เอิร์ธ
เฮ้ยใครก็ได้คนหนึ่งไลฟ์สดให้ดูหน่อยดิใครก็ได้
อย่าว่าแต่มึงเลยเฮีย
กูกลับบ้านละ
คนหนึ่งไลฟ์สดให้ดูหน่อยดิ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ที่บ้านละ มึงอยู่ไหน
ไอ้สัตว์ กูอยู่กับไอ้เนี่ย
<laughs>
เอ้ยคนหนึ่งไลฟ์ให้กูดูหน่อย
ไม่ไลฟ์ครับ
ไม่เป็นไร
คอมยัง
เย่
ไหนวะ
แหลกๆอยู่
อยู่ที่บ้านมึงอยู่ไหน
ไม่หมายถึงไอ้โบสถ์ที่มึงพูดอะอยู่ไหน
แล้วมึงอะอยู่ไหน
กลับมาบ้านมันก่อนสิวะ
กูอยู่บนภูเขามึงอะ
หันขวาหันขวา
ต่อยเลย
ถ้า
ต่อย
หันกลับมาที่บ้านอ่ะ
บ้านเอิร์ธอยู่บ้านไอ้เหี้ยไอ้เอิร์ธ
หันกลับมาที่บ้านอ่ะแล้วก็หันขวา
กับพี่
เอ้ยหันกลับมาที่บ้านแล้วหันซ้ายไอ้เหี้ยแล้วเดินตรงไปเรื่อย
ไอ้เอิร์ธอยู่บ้าน ไอ้เหี้ยอะไรสดให้ดูหน่อย
มึงนำเลยมึงนำเลยใจมึงนำเลย
ๆหันไปที่ทิศบ้านบ้านมึงเองอ่ะแล้วหันซ้าย
ไหนตะกี้
อ่า
แล้วก็เดินตรงไปเรื่อย
แมงวันในบนนี้แหละ
ๆกูอยากจะ OptiFine มากเลยตอนเนี้ยกูอยากซูมมากเลย
ไหนวะ ตะกี้กูเห็นมันกระโดดเข้ามาในเนี่ย
เนี่ย นี่ไงเนี่ยวิ่งมานู่นเนี่ย
ไหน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 
มันจะมีปราสาทอยู่สองหลังเลยอะไอ้เหี้ยโบสถ์อยู่ใกล้กันสองอันนะ
นี่ข้างล่างเนี่ย นี่ข้างล่างวิ่งมานู่นเลย ไอ้เครื่องแรงเหรอไว้ไม่อยู่เลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้โทร
อะไรท่อ KR ตัวแต่งเหรอ
เพื่อกูอยู่ในออข้างล่างแล้วแกเจอละ
อ๋อ รอยวอนี่ไงอ๋อเจอแล้ว
<laughs>
หาอะไรแดกระหว่างทางเลย
ครอบโทเปียกับฟาร์เมอร์
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เอิร์ธมึงเอามาไอ้บุ๊กมาใช้เนี่ยวะ
<laughs>
เออก็บอกเลยเครื่องแม่งแรงไงวิ่งเอาวิ่งเอา บ้าอาหารหมู
มาตายกูโทษมึง
มาตายกูไม่รู้นะ
กูถึงใส่เกราะให้มันไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็ตายหาอยู่ดี
ไม่บอลบางตัวเกาะก็ไม่ช่วยไปเอิร์ธ
งั้นไอ้เหี้ยวางเอาวางไว้ตรงนี้กันเอาวางไว้ตรงนี้กัน
เฮ้ยทำ นี่คืออะไรอ่ะ
มันจะหายปะวะมันต้องหายแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
sweet potato
แย่ได้ใจ
สปุกกี้สแกรี่เสลิตัน
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
กูจะ
โอเคเข้าใจละ
เช็ควิ่งอยู่ดี
พวกมึงเข้ามายัง
บักเก็ตตีเข้ามาแล้ว
พวกมึงได้เข้ามาด้านล่างใช่ไหม
มือข้างล่างฝั่งนี้ปะ
ใช่
ที่มันคำรามเนี่ย
ไม่รู้
อะไรอะ
อุ้ยเหี้ยใช่
ตายไหมอย่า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  อย่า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 ปิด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 
ฟันมันได้ไหม
สวย
โทษทีโทษที
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธตีให้หน่อยตีให้หน่อย
อู้
หรือไอ้กูตีไม่ได้
พอดี
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
สวยไอ้เหี้ย กูก็บอกอย่าไป
ตาย
สวยไอ้เหี้ยสวย สวยไอ้เหี้ย
ใครปล่อยมันมาวะ
บ้านมันทุบออกเอง
เอ้า
ไม่กูเผลอไปทุบอันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วเก็บของไงเนี่ย
เอิร์ธ
ไอ้เหี้ยนั้นหลุดด้วยนะ
เบรอ
แล้วมันหลุดออกมาด้วยนะ
โชคดีนะทุกคน
เหี้ยกูก็ <laughs> กูก็อุตส่าห์อุดไว้อย่างดีไอ้เหี้ยใจทุบปึ๊ดเดียวชิบหายหมดเลย
ตีไม่ได้ กูเห็นว่าใครกำลังอุดอยู่กูก็ไม่ทำอะไรกูไม่รู้เรื่องเนี่ยแต่แม่ง
สวยไอ้เหี้ยหาคอนเทนต์นอนไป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 นอน
นอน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 
นอนให้เช้าก่อนนอนให้เช้าก่อนพรุ่งนี้ไปเอาของคืนเอิร์ธ
ไงแล้วพวกมึงเอ้ย
เออกูมีอะไรจะบอกด้วยเอิร์ธ
อะไร
ไอ้เกมมึงเห็นกลัวโลกกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
โลแตกเฮียโลแตก
มันทุบกูโลแตกเลย
มันร้องอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันร้องอ่ะ
กูนั่งมองอยู่กูนั่งตีหลังมันอะ
กูลือกูก็คิดว่ามอนธรรมดาไอ้เหี้ย
ไม่ธรรมดาพ่อมึงอ่ะ
อะไร NV NV
อะไรเหี้ยไม่
เฮียอะไร
นี่ไม่ได้อะ
นอนนอนนอนความริษยา
อะไรคือ NV กูยังไม่รู้จักเลยใช่ไหม
มันคือมอดไอ้เจ็ดบาปเว้ยเจ็ดบาป
ความ ไอ้ขี้อิจฉายังไม่มีอะไรสัก
ไอ้กีฉามันอิจฉาไงที่ของพวกมึงเยอะไอ้เหี้ยเออถ้าเราไปตัวเปล่ามันอาจจะไม่อิจฉาก็ได้นะลองเดินไปดู
ตีนแม่งไปเกี่ยวโดนของตัวเองขึ้นมา
กูบอกให้นะไอ้เหี้ยหายเลยตอนนี้
สวย
เออ
จะเหลือ
ไอ้เหี้ย
ไป
อะไรล่ะ
แล้วของเยอะๆอยู่ด้วย
เออ
อู้อู้ skeleton ยิงกูอู้
เอาดาบมาสักอันได้ไหม
อย่าไปนอนไปหรอกเหี้ยยังไงก็ตายเพื่อนเนี่ย
เออ
ล่อคนนึงแล้วเก็บของอ่ะตอนเนี้ยดีที่สุดแล้ว
ได้
ล่อไงว่ามันวิ่งโคตรเร็วเลย
เก็บของกูได้ปะล่ะ
ฝั่งหัน
สวย
วิ่ง
ซ้ายเลยนะ
ไอ้เหี้ย
วิ่งวัดอะไรเนี่ย
เสียก เสียกอยากรู้รู้หรือยังอะไรตะโกนเนี่ยรู้หรือยัง
เออกูพูดเลยว่าเออข้างล่างหรือเปล่าวะ เหี้ยโอเคตามทางกูโดดแดกระเบิดไปลูกนึง
ไงล่ะมึงมัน มันกันมันกันเลย
ไอ้กอนพวก
แม่
อะไรวะ
กูต้องการมึงเดี๋ยวนี้เลย
ไม่คือกูไม่ได้กลัวมันแต่กูแค่สงสัยว่ามันตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอากูไม่ได้มา
ก็กูบอกแล้วมันตี
แรงดิ
ตาย
แรงไอ้เหี้ย
กูลืมว่ามันว่าไอ้เหี้ยนี่คือ Envy ไอ้
มันเจาะ มันมีเจาะกูที
Rotten Apple น่ะถ้ามึงแดกเข้าไปไอ้พวกเหี้ยเนี่ยจะสุ่มเกิดมาชนิดหนึ่ง
เออแต่อันเนี้ยมันเกิดอยู่แล้วยังไม่ใช่เรื่องของแม่ง
ไม่รู้ไง
งานเข้าไอ้เหี้ย
เพราะของเวอร์ชันที่แม่งรีวิวแม่งไม่ได้มาเป็นประสาทนี่ไง
ไอ้เหี้ยกูก็อุตส่าห์อุดไว้เพราะกูเห็นหน้าตาไม่ธรรมดาไอ้เหี้ยเพื่อนกูทุบปืดเดียวชิบหายกันหมดเลย
ก็หน้าตาไม่ธรรมดาขอลิ้มลองหน่อย
ขออนุญาตไอ้เหี้ย
มึงรู้ว่าตอนมันหลุดออกมากูจะกดออกเกมแล้วมึงเชื่อป่ะ
ไประบายเซลอีเจ็ค
เออกู แบบไอ้เหี้ยกูจะอีเจ็กแล้วไอ้เหี้ย ESC อยู่ใกล้มือกูมากเลย
เหี้ยได้ตะกี้ไอ้ใครเหลือคนสุดท้ายนะเหี้ย
อ้าว
สวย สวยเหี้ย กูเห็นในเออละ
ไอ้เหี้ย เสียงโคตรเหี้ยเลยเสียงโคตรเหี้ยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเสียงมันโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยมันปีนมันปีน
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ให้มันปีนออกมามึงให้มันปีนออกมามึงให้มันปีนออกมา
กูอยู่นี่กูอยู่ข้างในแล้ว อยู่ เลือด250
ไอ้เหี้ยตีไงให้ตาย
เลือด195แล้วก็195อยู่กูอยู่กู
อูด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  เรียบร้อยเรียบร้อยของปลอดภัยของปลอดภัยโอ้ไอ้ใจกระเป๋ามึงใหญ่มาก
ไอ้พวกมึงอยู่พิกัดเท่าไหร่ ก็กูบอกแล้วกูอัพไปสามรอบเลยอะ
กูอยู่กับมันนะกูรอมันเดี๋ยวมันค้าง
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อยู่พวก ไอ้พิกัดพวกมึงอยู่ตรงไหนพิกัดพวกมึงอยู่ตรงไหน
ไอ
เอ้ยในกระเป๋ากูมี waystone warp กลับบ้านได้เลยถ้าพวกมึงเสร็จแล้วอะกด
ไอเนี่ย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 มานี่มานี่มานี่กูทางแล้วกูทางแล้วกูทางแล้วนี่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 
แล้วก็ warp เลย ไอ้เอิร์ธหยิบ waystone จากในกระเป๋ามา
มานี่มานี่มานี่ไอเนี่ยนี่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 
มัน
กูทางแล้ว
เย็ดกูอยู่เลยนะ
มันปีนมันปีนมันปีน
โอ้ อุทางตีน
ใคร มันปีนขึ้นมาได้ไงมันปีนขึ้นมาได้ไง
ก็ไม้ที่มึงวางตอนนั้นไง
ไม่กูไม่ได้วางกูไม่ได้
มันปีนขึ้นมาดิ
อ๋อกูจะบอกว่าบาปเออกูลืมบาปมันชนิดมันปีนเหมือนแมงมุมได้น่าจะตัวนั่นแหละ
วางไม้
ไม่มันปีนไม้มันขึ้นไม้มันขึ้นไม้มาขึ้นไม้แต่ก่อนอะ
มันปีนไม้ใครไม่รู้ขึ้นมาชิบหายแล้วไอสัตว์แล้วของมึงอยู่ตรงนั้นไอใจมันจะรีแล้วจะห้านทีแล้วไอสัตว์
อะไร
สวยสวยเป็นแก๊ง
มันจะรีแล้วของมันรีได้
สวยหมู
เบรอ
สวยหมูเอ้ย
มึงหาทางไปเจออย่างเนี้ยไอ้เหี้ยมันแค่วิ่งออกบ้านตรงนี้เอง
สวยหมู
เจอแล้วกูเดินตามมึงอยู่เนี่ยเออถ้ามึงหันหลังมึงจะเห็นกูเลยอะ
มึงยังไม่ได้ออกบ้านอีกเหรอ
มันอยู่หลังมึงอยู่หลังมึง
ออกแล้วแต่ตะกี้กูหลงกูเลยนี่เลยกูฆ่าตัวตายแม่งเลยกลับบ้านเดินใหม่
เนี่ยแล้วคราวเนี้ยมันปีนขึ้นมาแล้วเราทำยังไง
สวย โดนแดกสวย
แล้วของอยู่ไหนแล้วของเราอยู่ไหน
ของตอนนี้อยู่ทั้งข้างบนและข้างล่าง
ข้างในข้างใน เอางี้ดีกว่าคือแม่งกระจุย
ไอเอิร์ธ กระเป๋ามึงได้หยิบกระเป๋ามาแล้วปะ
อยู่ข้างบนอยู่กับมันอ่ะ
งั้นก็ลงไปเอาของข้างล่างก่อน
เหี้ยชีทุ่งมึงน่า
ไอ้กูก็ว่ากูรอมาแล้ว
อาวุธตายจะได้
เศร้า
นะไอ้เอิร์ธบอกว่าให้กูเดิน
ไปตกข้างบน
<laughs> กูก็เดินมันก็หันมาหามึงเลย
ชีทุ่งมึง
ไม่คืออยู่ข้างหลัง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 ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้
ชีทุ่งมึงไม่น่าเศร้าเลย
นี่อันนี้
ก็
วิ่งมาหากูละวิ่งมาหากูละ
สวย <laughs> สวย
ขึ้นไม่ได้หรอกมึงอ่ะขึ้นไม่ได้หรอกมึงอ่ะ มึงขึ้นไม่ได้หรอกมึงขึ้นไม่ได้หรอกวันเนี้ยเก็บของเหล่านี้ไปขึ้นไม่ได้หรอกวันเนี้ยมึงขึ้นไม่ได้หรอกมึงขึ้นไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกวันนี้มึงไม่ได้แดกกูวันนี้ไม่ได้แดกไอ้น้อง
เออของอยู่ไหนของอยู่ไหนของอยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันกูทางมาแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เราไปเก็บเราไปเก็บ
เก็บไว้ครบนะเก็บไว้ครบนะสองรอบก็น่าจะเก็บไว้ครบ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างลงข้างล่าง
มึงอ่ะมึงเอากูไม่ได้หรอกวันเนี้ยมึงเอากูไม่ได้ไม่มีทางเอากูไม่ได้วายไอ้ควายเอากูไม่ได้หรอก
เพิ่งปิดนี่เวลาต้นไม้นี่
เออตรงนี้มีทางนี่อยู่มีทางเดิน
เร็วเฮียเสียงบอลโคตรดัง
นี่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  นี่นี่นี่ไอ้ใจมีดมึงอะ ข้างล่างทั้งหมดเลย
กระเป๋ากูอยู่ไหนกระเป๋ากูอยู่ไหน
กระเป๋าอยู่ข้างบนไงดอกอยู่ข้างบนนี่เฮียเก็บไว้
นี่ปะ
เออเออเออเนี่ย
ยังอ่ะ
นี่ของกูนี่ของกู
เก็บมาหน่อย
มีกระเป๋าสองอัน
มีกระเป๋ายักย้ายของกูอยู่
เดี๋ยวพยายาม drop ไม้ drop อะไรไปกันนะ เดี๋ยวไปขังแม่งนะ
มึงขังมันไม่ได้หรอกเว้ยกูบอกให้
เอ้ยเอากระเป๋ามาหนึ่งเลยดิไอเนี่ยกูจะได้ช่วยเก็บกลับบ้าน
กระเป๋า อันนี้นี่กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่อัน หาดูหาดู ของไม่เต็มมือเลย
มึง
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่กระเป๋ากู
สวย
เอาใส่กล่องไว้ก็ได้มึงเอาใส่กล่องไว้แล้วเดี๋ยวเราหาวิธีเก็บไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้อง contain มันอะไอ้ SCP ไอ้สัตว์
โอเคโอเค
อ้าว
อ่ะตายเหรอ
ตาย เดี๋ยวกูไปรอดใหม่เดี๋ยว
ใจ
แย่แล้ว
กูไปรอด
ซวยแล้ว
ไม่
<laughs> ซวย
อยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อนกูได้วิธีแล้วมันปีนไม่ได้มันปีนไม่ได้ไอ้เหี้ย
รอมันออกไปอะ
มันปีนไม่ได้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 มันไอ้นี่เฉยๆเหี้ยกูไปทุบบอลแล้วกูตก
รอมันออกไป อ๋อ